Nice ฮ่าฮ่าฮ่าเราได้เล่น Kayle แล้ว ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่รินจากช่องคริน Channel นะคะ หลังจากที่เราได้ไปสู้รบปรบมือกับเหล่า player ต่างๆนะคะ และก็หลายรอบมากด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้เล่น Kayle เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตืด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 นี่ทำ sound effect เองก็มา <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนรู้ดีว่าKayle ที่ rework มาใหม่เนี่ย ค่อนข้างที่จะโหดและ OP มากๆเลย แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราเนี่ยจะมาดูก่อนว่าท่าของ Kayle ที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยมีอะไรกันบ้าง โอ้ท่าหมุน ท่าหมุนท่าหมุน โอ้ยมึนหัวไหมเนี่ย Kayle น่าจะมึนอยู่นะ ไหนดูสิลองเต้นหน่อย ถ้าเต้นชิลอยู่ <laughs> ฮ่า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  ว้าวท่ารีคอกับบ้านโห ซึ่งวันนี้นะคะเราใส่ skin กันดั้มมาด้วยนะเอ้ยเกือบไม่ทัน ก็น้องๆเนี่ย request ขอกันมาเยอะมากเลย พี่ถ้าพี่จะเล่น Kayle เนี่ยขอใส่ skin กันดั้มนะ ได้เลยพี่จัดให้ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าเลนไปตบศัตรูแล้ว โอเค จะบอกว่า Kayle ตอนช่วงเลเวลแรกๆเนี่ย ก็ยืนเลนลำบากนิดนึง เนื่องจากกิน mana ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็ skill E เนี่ย ระยะมันก็สั้นด้วย ก็เดี๋ยวหลังเลเวล 6 แล้วเนี่ย Kayle ก็จะโหดขึ้นมาและหลังจากที่เราอัปเกรดร่างแล้วนะคะ แล้วก็ข้อดีของ Kayle อย่างหนึ่งนะที่เจ๋งสุดๆไปเลยก็คือ Kayle เนี่ยมี item core แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองก็คือ Nashor's Tooth เล่นเวทสาย Attack Speed เนี่ย ถือว่าโหดแล้วแหละ จะตีเร็วแล้วก็ตีแรงด้วย เดี๋ยวพอช่วง หลังๆเนี่ย จะเห็น Kayle แบบตีแบบป้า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 พัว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 แบบตีให้หน้ายู่ไปเลย ตอนนี้ก็ลำบากหน่อยนะ ทนไว้ อดทนไว้ ไอลิงไม่อยู่นะ ไม่รู้ว่าไอลิงไปไหน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น ช่วยเพื่อน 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 เร็วเข้า มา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 ดัก มาดักลีซินเดี๋ยวจะมาตะยีและเกือบแล้วเกือบแล้วเฮ้ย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 มันอยู่นี่ เข้ามาดิครับ first blood ต้องเป็นของผม นี่อ่ะเอา แฟดฟรีสปอร์ตก็มา เฮ้ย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 ด้วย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  assist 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 ต้องการ assist ขอ assist หน่อยครับ ตามหาลิงหายครับ ลิงหาย อ้าว ลิงมาไวมาก <laughs> อุตส่าห์จะรีบฟาร์ม เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนโดนอีกแล้ว โอ้ลีซิน invade หนักมาก ช่วยไอเวิร์นด้วย สู้เขาเลยดิ สู้เขาเลยดิไอเวิร์น <laughs> เฮ้ย มาแล้ว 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 เฮ้ย ขอ assist ด้วย เอาล่ะ ตอนนี้เราเลเวล 6 แล้ว มี ultimate แต่ว่า mana ไม่ค่อยจะพอน่ะ เห็นไหมคือเรากิน mana ค่อนข้างที่จะเยอะเลย โห เคน double kill เลยอะ เนี่ย เริ่มตีกระจายแล้ว ปุ๊บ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  เดี๋ยวดูนะ พอเลเวล 11 เลเวล 16 ขึ้นไปเนี่ย มันจะ เจ๋งมาก เจ๋งแบบเจ๋งสุดๆไปเลย ตอนนี้เนี่ยเราเป็นกันดั้มเลเวล 1 นะคะ เดี๋ยวขอ recall กลับบ้านปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ท่า recall นี่มันสุดยอดจริง ฟาร์ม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 อ้าวเคนจะมา gank แล้วเหรอ อ้าวพาลีซินมาด้วยนี่นา เดี๋ยวก่อนเอาไปเลยต้องวุมแล้วขอได้ไหม <laughs> กลัวเพื่อนไม่ให้นะ รีบแฟนเลย ฟาร์มต่อไปด้วยความใจเย็น ตอนนี้นะคะเราเลเวล 9 แล้ว สังเกตไหมนี่แค่เลเวล 9 เท่านั้นนะ ได้นาชอทูธมาอะไรก็ดีขึ้น ปีกเนี่ยมีความเรืองแสงด้วยนะ พี่ชอบมากเลยอ่ะ skin นี้ นี่ไง trade ได้สบายมาก เสียงตีก็ฟิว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  อยากจะบวกมากๆเลย อยากจะบวกจริงๆ อันนี้ตัวปลอม18 นาทีที่ผ่านมา เราแทบไม่ได้บวกเลย เฮ้ย เจอแล้วลีซิน ตีอยู่ นี่ โอ้โห ในซื่อ ก็ถือว่าดีนะ แต่อยากจะบวก fight เลยอ่ะ ขอ fight สวยๆ fight งามๆ อยากตีฟรี อยากให้น้องได้เห็น damage Kayle ที่มันแบบสุดยอดอลังการงานสร้างมากๆเห็นไหมตีกระจายแล้ว เอาไหม บวกเปล่า จะบวกหรือไม่ เฮ้ย ยาโซ เข้ามาแล้วครับ เอาไป ulti เอาทำไมเพื่อนเดินมาแค่นี้ เอาเฮ้ย เราตีอยู่เพื่อน เราตีอยู่ ตีตีวุบวุบวุบ ป้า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 วิ่ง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 ตีอยู่ตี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  เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ my god เราได้ pentakill สุดยอด คือมันเซิร์ฟ PVE ตอนนี้มันติด bug เว้ยแล้วมันไม่ได้ประกาศเสียงอะแล้วพี่ก็แบบเอ้ยได้ pentakill เล่น Kayle ครั้งแรกได้ pentakill โอ้โห คือเราอยากจะอัพ ร่างสุดท้ายอะแต่ต้องแบบยื้อๆนิดนึง เยอะๆเยอะๆเยอะๆปุ๊บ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  เหลืออีก3เวลเท่านั้น ไกลแล้วเนี่ย3เวล โอเคก็ตอนนี้นะคะเราเป็นกันดั้มร่างเลเวล3เดี๋ยวพอเราอัพ ร่างสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ความสามารถพิเศษจากกันดั้มเลเวล1กันดั้มเลเวล2กันดั้มเลเวล3งงไหมงงไหมอะไรคือกันดั้มเลเวล1 2 3อ่ะพี่ผมไม่เข้าใจก็คือถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ อธิบาย skill ต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะอธิบายละเอียดมากๆเลยนะแอบขายของก็มา เพื่อนอย่าเพิ่งไปกันได้ไหม เรายังฟาร์มไม่เสร็จเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนสิอ้าว นี่ไง ผลของการที่ไปตายคนเดียวเอ้ยไปตาย3คนไปตาย3คนเฮ้ยนามิ นามิเราจะปล่อยไม่ได้นะต้องช่วยนามิเพราะว่านามิ skin สวย เรามาแล้วเพื่อนเอาโดนล็อก เอ้า นี่ครับ ฮะอยากจะซ่าใช่ไหมอยากจะซ่ามากใช่ปะ เดี๋ยวดูพี่เคล ตี <laughs> ตีแบบปรุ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 บ ทำไมอีก2เวลมันช้าจังเลยเป็นการอัพเลเวลที่ช้ามากงุนงิด งุนงิดอยากเลเวล16เลเวล16อยากเป็นกันดั้มร่างสุดท้าย ก็มาดีครับก็มาดีครับอุ้ย ก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับ ขอตีหน่อยดิ ขอหวดหน่อย อุ้ยไปแล้วครับเคน เคน อุ้ยตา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 ย บอกกันหน้าจังหัวให้ยับจังหัวให้ยับเอ้า เฮ้ยเพื่อนเราแซนตีไม่ทันโหเพื่อนเลื่อนหายไวเวอร์เพื่อนตีไม่ทันเลย <laughs> ตายซะแล้วไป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 ดูดเวลอันนี้ดีกว่ามา เลเวล16 อัพร่างสุดท้ายโอ้ โหร่างโคตรสวยเลยอะ สวยสวยสวยเราเป็นกันดั้มแบบสมบูรณ์แบบละเฮ้ยลิงลิงลิงมาดูหน่อยดิปุ๊บปุ๊บโอ้โห แดด damage คือแบบตีไวมากอะแบบไม่มีอะไรขวางทางเขาได้แบบตีรัวมากถ้าอยู่ใน fight แบบ เป็นหมู่5คนนี่ให้ Kayle ได้ตีฟรีเลยจริงๆนะคือมันโหดสุดๆไปเลยอะ nerf Kayle please มาครับ Yasuo เอาไปนะมิเอาเกา นี่แหละนี่แหละโอ้โห โคตรแรง คือแบบแรงมากอะแล้วก็ตีแบบไวด้วยแบบปึ๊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 บ มาเราจะไปลอง damage กัน อยากลองแบบตีฟรีอีสปอร์ตหน่อยเด้ อยู่ไหน ขอตีหน่อยขอตีหน่อยขอตีปึ๊บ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 โอ้โหลิง มาดิครับก็มาดิครับอุ้ย Yasuo มาแล้วว่ะเฮ้ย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 เอาอะตี cooldown อะโถเอ้ยตี cooldown ว่ะ คืออุตส่าห์แบบหาจังหวะที่ Yasuo มันไม่อยู่แล้วไงโอ้มันเกิดมา Baron กัน Baron กัน เอาไม่ต้องแล้วเพื่อนน่าจะไอ้นี่แหละเดี๋ยว recall กลับบ้านสวยๆได้ไหมอ่ะ อ๋อเอา ไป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 ก็ได้เพราะเพื่อนได้ Baron แล้วไงเดี๋ยวเพื่อนจะไปจบนะเดี๋ยวเราไม่ได้ทำอะไร จะได้แบบมีส่วนร่วมโอ้โห โอ้ยลิงถ้าตี slow ด้วยเนี่ยมันจะเจ๋งมากนี่เราออกเป็นแบบตี slow มาด้วยนะมาครับ ตีโอ้โหโมกาน่าเกือบตาย มาดิเพื่อนโอ้โหเรานี่แทงแล้ว นี่โอ้โห พ่อหนุ่มยาโซ ก็มาดิครับใครจะสู้กับ Kayle อะครับเอาคำไม่ทัน โอ้ นี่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 โอ้โห ขอตีหน่อยขอตีหน่อยก็โอ้โหแบตเฮ้ยอ้าวไม่มีอันตีนะ อันนี้ก็ตายปีสปอร์ตไปนะมาสู้นี้เฮ้ยมาสู้ดิออกมาแล้วจะโอ้โหโอ้โอเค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  มันไม่ยอมออกมาไอ้เจดขอตีหน่อยเพื่อน โอเคจบแล้วนะคะ GGWP เสียดายอ่ะเกมนี้มันขาดไปหน่อยนะก็เลย แบบไม่ค่อยได้อะไรมากมายอ่ะเกมนี้แต่ว่าก็พยายามนะที่จะไป up level นะคะแล้วก็ แปลงร่างเป็นขั้นสุดท้ายแบบฟาร์มลำบากมากเลยเพื่อนก็พยายามที่จะเข้าไปจบอย่างไวเลยแล้วก็ยื้อยื้อพยายามยื้อนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะคะอยากให้พี่ลินเนี่ยเอา Kayle ไปเล่นในตำแหน่งอะไรนะคะคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะจ๊ะเรา ถ้าหยิบได้เนี่ยก็จะรีบหยิบแล้วก็เอามาเล่นให้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย